เห็นไหมกดปุ๊บกดเลยกดโอเคตัวสีแดงก็จะขึ้น หยุดทีนี้หยุดถ้าพ่อบอกให้หยุดกดตรงนี้โอเค ถ้าพ่อบอกให้ delete กดนี้ แล้วกดย้อนมาใหม่โอเค
เป็นหรือยัง
นะ
เวลากดอัดกดตรงไหน
ตรงรูปดอกไม้
รูปดอกไม้รูปดอกจันเหรอ โอเค
อันนี้ไม่ทำอะไรอะป้าจ๋า
อ้าวก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่รู้
ภูมินอย่าอมไปทั่วสิไม่รู้เล่นอะไรบ้าง
ไม่ เอาวางไว้ตรงนั้นเลยลูก
โอ้ภูมินนี่ไม่เอาไม่เล่น
ฮัลโหลฮัลโหล พี่นกฉีดยาหน่อย
อย่าไปอมมันสกปรกครับ
โอ้ยฉีดยาฉีดยาฉีดยาใจเย็นๆอย่าตีอย่าตี
ตีเลยเนี่ยตีเลย
ฉีดยาอุ้ย
ดื้ออีหลีวะหมอนี่
อีแม่ครับ
อ่ะพี่นาคินเดี๋ยวนะ
นก
โอเค
ถ้าพ่อจ๋าจะบอกหนูพ่อจ๋ายกมือ หนูไม่เข้าใจ
โอเค
กดอัดเลย
กดแล้ว
มีแดนเซอร์มานำ
เอาใหม่ลูก หยุดโอเคแล้วก็ กดยังไง
กดแล้ว
โอเค
นาคินจำได้อ่ะ <laughs> อยู่ทำไงนะอยู่ทำไงนะนาคิน
ยังไงต่อ
ถ้าจะเปิดตรงนี้ แล้วถ้าจะหยุดถ้าจะเปิดตรงนี้ถ้าจะหยุดตรงนี้
ไหน
เอสตรงนี้แล้วกดเลขหนึ่ง
โอ้โห
โอเคเอาอัดใหม่ลูก
หัวมันนี่ อัดไมค์พ่อจ๋าบอกอย่าไปนี่เดี๋ยวโดนสายไฟ นาคินจำได้ว่ะ เก่งว่ะ สอนแป๊บเดียวนี่จำได้หมดเลย
โอเคอัดใหม่เลย
อันใหม่เลยครับ กดสิ
เดี๋ยว นักรอไปเยี่ยวกดเปียบเลย
ไปเยี่ยวไป สอนลูกอัดเพลงลูกเฮ็ดได้เสยเก่งเถอะวะ สายนี่มันทำไมเป็นอย่างไง
สู้เด้อน้องขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง หูว่าอายหักเขา
เริ่มกดเลยเหรอ
สองเฮาจึงแยกกันยาง หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่ เศร้า เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี หากเขาเป็นต่าง อย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงทุกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคุณพี่ แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยีอายเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้อ อยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละน้อง เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวก่าย หากมือใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้เด้ออาย ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ
โปรดิวเซอร์หน่อย
พ่อจ๋าถ้าพ่อจ๋าร้องจบแล้วให้หนูทำเหมือนเดิมนะ
พ่อจ๋าไม่ได้ยินหรอกพ่อจ๋าใส่หูฟังอยู่เสียงเพลงมันดัง พ่อจ๋ากำลังซ้อมอยู่
ซ้อมให้
หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคุณพี่ แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยี อายเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้อ อยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละน้อง เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวก่าย หากมือใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้เด้ออาย ยังใส่ เบอร์เก่า อยู่เด้อ เอาหยุดลูก โอเคแล้วก็ให้แม่ฟังตามนี้นะ ไม่งั้นไม่เป็นสักทีแล้วฟังแล้วก็มีศาสตร์ในการ เวลาลูกเอื้อนลูกหยอด
มาคลิกให้หนูนะหนูจะทำเอง
โอเคพ่อจะนั่งดู
เขาทำเป็นหมดแล้ว
โอเค
บอกให้อัดตัวนี้ตัวนี้ทำได้หมดแล้ว
พ่อจะนั่งดู
ไปสิ เดี๋ยวตั้งกล้องมาให้นะ
ทีนี้
มื้อนี้ผัวกับลูกมาคุ้มหลัง
ทีนี้พี่นาคินไม่ต้องอัดอ้าว ไหน ไหนอัดตรงไหน ไหนพี่นาคินไปลบออกเหรอ
หนู reset ใหม่
เป็น reset ทำไมให้ ต้องฟังโอเคเนี่ยกด Ctrl C การคืนโปรเจกต์กด Ctrl C นะครับเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม มาแล้ว
มาได้ไง
แล้วก็ save ไว้ก่อนนี่มันอันตรายไว้
หนู reset ใหม่พะนะ
reset เลยเพราะจะให้พี่นุกฟังไงทีนี้ย่อไทม์ไลน์ย่อ กด ก็กด G ตัว G เห็นไหมนะ กดตัว G เวลาอยากให้มัน cursor มันไป
เปิดตรงนี้เดิม
ไม่ใช่ ให้กดตรงนี้ เคาะ taskbar โอเค ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นอัดเลยอัด อันนี้ให้พี่นุกฟัง
เอาทำไมไม่เปิดฟังตรงนี้ล่ะ เสียงมันเข้าหมดเลยเห็นไหมได้ยินเสียงหมดเลย
สู้เด้อน้องขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจ
ลูกออดลูกหยอดลูกเยื่อนเอื้อนลูกหยอดลูกเอื้อน หัดใส่ให้เป็นแน่
หักเขา สองเฮา
งึดหลาย
จึงแยกกันยาม หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคือทอดบ่ เศร้า เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นว
มินไปหยิบกระดาษทิชชู่มา
กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายบ่กับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงทุกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคุณพี่ แม่นยีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยีอายเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ ต่อ ใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะ คือว่าละน้อง เรื่องของเขาบ่กล้าก้าวไกล
หากเมื่อใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้เด้ออาย ยังใส่เบอร์เก่า
อยู่เด้อ
เอาไอ้เคน
เดี๋ยวยังไม่แม่นเลยแม่ยังไม่แม่นเลยขอร้องขอฟังก่อน ไปฟัง ไปฟังก่อน
นี่แม่
ไปฟังก่อน
หากเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าว
แม้เพียงทุก
ว่า
อย่าเก็บไว้เด้อคุณพี่ คุณพี่ กอดหน่อย ยืนดีๆยืนดีๆเร็วๆ
น้องใหญ่
เฮ้ยมาหาจับนมแม่
อยากเจอแต่คงไม่
อยากจับได้ตอนนั้นเย็น
คือว่าละเนอ เรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกาย หากเมื่อใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้เด้ออายยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ
อายุทุก
วิภูมิน เอา นายเคน นายเคนเคาะ เริ่มใหม่ครับ ยังไงเอาลืมหรือยัง
เคาะหยุดนี้นี่ไง ถ้าอยากจะเปิดมาที่หนึ่งก็ มานี้ไปต่อฟัง